สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนชาว YouTube นะครับพบกับผมมดเอ็กซ์ พาเพลิน วันนี้นะครับผมจะพามาทานข้าวมันไก่ครับทำเอง ไม่ได้ลงคลิปครับ กลัวมันนานครับวันนี้มากินโชว์เลยครับนี่ครับข้าวมันไก่ เป็นไงครับน่าทานไหมครับ นี่ถาดใหญ่ๆนะครับ ดูครับ มีข้าวมันไก่ถาดนึงครับ นี่ครับน้ำซุปน้ำซุป น้ำซุปโครงไก่ครับอีกถ้วยหนึ่งครับ นี่ครับ แล้วก็มีน้ำซุปครับนี่น้ำซุปถ้วยใหญ่เลยน้ำซุปโครงไก่ ใส่ฟักครับ นี่ข้าวครับเป็นงานน่าทานนะครับ นี่ครับแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับทำเอง นี่ครับใส่พริกใส่ขิงใส่เต้าเจี้ยวครับ รสชาติแซ่บหลายๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาทานกันเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาทานกันครับดูครับหมดไหม ไปครับ มาทานกันเลยนะครับตอนนี้โอ้ยกำลังหิวเลยครับมาครับมาทานด้วยกันครับเพื่อนๆพี่ๆชาวยูทูบทุกคน นี่ครับน้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับนี่พริกแน่นๆ อร่อยครับราดไปเลย เดี๋ยวคลิปหลังครับค่อยมาบอกสูตรครับ คลิปนี้กินก่อนครับกินก่อนกินให้หมดถาดนี้เลยครับ ราดไปครับเน้นๆ มาครับ อืมไก่ครับไก่ ไก่ชิ้นแน่นๆครับ ใส่ไป กินเลยนะครับ สุดยอดครับสุดยอด น้ำจิ้มกลมกล่อมครับ แตงกวาหน่อแตงกวาหน่อหน่อยครับ ตับครับตับ ตับใส่ไปครับ ชอบแบบไหนก็ ใส่เลยครับ อันนี้มี เนื้อหน้าอกมีเลือดมีตับมีเครื่องในครับ มีราดน้ำจิ้มไปครับน้ำจิ้มถ้วยใหญ่ ใส่ไปเลย แซ่บๆครับแซ่บๆ อื้อหือ อร่อยครับ น้ำซุปหน่อยน้ำซุป มาครับมามาทานด้วยกันครับ นี่ครับนี่ครับเต็มคำ อื้อหือ เลือดครับเลือด ต้นหอมต้นหอม แตงกวาหน่อยครับ มาครับทานข้าวเที่ยงกันครับ อร่อยครับอร่อยรสชาติ ไม่ต้องซื้อเลยครับ ช่วงกักตัวมีอะไรอยู่ในตู้เย็นเอาออกมาทำเลยครับ ข้าวมันก็หุงง่ายๆครับ ข้าวสวย เอาข้าวหอมสวยของเราไป ล้างน้ำให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เอามาผัด กับหนังไก่ครับ แล้วก็นึ่ง สุดยอดครับ นี่ครับคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ อืม ตอนนี้ก็หมดกินทานหมดไปที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ใช้เวลาเก้าสิบนาทีครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนายมดเอ็กซ์ ได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ